ผมเสกสรรบุญเป็งนะครับจากบริษัท Professional Group Express นะครับก็ทำธุรกิจด้านการขนส่ง ใช้รถ Isuzu มาประมาณ ร่วม 20 ปีนะครับ สำหรับความประทับใจก็ทดลองมาใช้มาแล้วหลายยี่ห้อนะครับแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเลือก Isuzu นะครับในการดำเนินธุรกิจเพราะ <coughs> มองเห็นว่า มีความคุ้มทุนนะครับคุ้มค่าที่สุดในการใช้งานครับ สำหรับรถบรรทุก Isuzu นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับธุรกิจขนส่ง น้ำมันคือต้นทุนหลักนะครับรถบรรทุก Isuzu ประหยัดน้ำมันได้มากๆนะครับ ทำให้ต้นทุนเชื้อเพลิงต่อกิโลเมตรต่ำยิ่งประหยัดมากเท่าไหร่กำไรก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับผมก็ถือเป็นความคุ้มค่าที่วัดผลได้จริงครับผมนอกจากนี้ความทนทานของ Isuzu เป็นที่ยอมรับนะครับเรา ใช้งานไม่จุกจิกไม่เสียเวลาระหว่างทางนะครับ วิ่งทำเงินทำรอบได้อย่างต่อเนื่องทำให้ไม่มี ข้อผิดพลาดสำหรับงานของลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์มีความทนทานแข็งแรงนะครับแรงดีอัตราเร่งดีนะครับ บรรทุกหนักได้เต็มที่ทำให้เราส่งมอบงานได้ตรงเวลาครับผม ในยุคที่ทุกแบรนด์ต้องปรับ ไปตามมาตรฐาน Euro 5 นะครับทำให้หลายยี่ห้อต้องพึ่งพา การเติมน้ำยา AdBlue นะครับ แต่พอเราใช้ Isuzu ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวในตลาด ทำให้ผมไม่ต้องแบกภาระต้นทุนค่าใช้จ่ายของน้ำยา AdBlue ที่ต้องจ่ายเพิ่มทุกๆกิโลเมตรนะครับทำให้ผมประหยัดต้นทุนและที่สำคัญคือความสบายใจในการบริหารจัดการ เราไม่ต้องกังวลเลยว่าต้องหาน้ำยาเติมที่ไหน ไม่ต้องเก็บสต็อกหรือถ้าน้ำยาหมดรถจะหน่วงหรือตัดกำลังกลางทาง ทำให้เราเสียงานเสียหาย Isuzu ตัดความยุ่งยากนี้ทิ้งไปได้เลยครับทำให้รถเราพร้อมวิ่งทำเงินได้ตลอดเวลาครับ ครับผมมองว่า Isuzu ไม่ได้ให้แค่รถนะครับแต่ให้การสนับสนุนการขนส่งหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะในด้านการอบรมพนักงานนะครับซึ่ง Isuzu จัดให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งความรู้เรื่องการขับขี่ประหยัดน้ำมันเรื่องความปลอดภัยและการดูแลรักษารถเบื้องต้นนั้นสำคัญมากนะครับเพราะหากพนักงานเราขาดความรู้ความสามารถเสียหายโดยธุรกิจต่อธุรกิจโดยตรงนะครับการที่ Isuzu สนับสนุนตรงนี้ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงทางธุรกิจที่ดีที่สุดครับ บริษัทเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับต้นทุนเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น และรถเกิดอุบัติเหตุบ่อย พยายามแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองลองมาทุกรูปแบบเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก็ไม่สำเร็จสักทีครับก็เลยนำปัญหานี้ไปปรึกษาทางเซลล์ที่ขายรถที่ดูแลเรานะครับทางเซลล์ก็เลยเสนอ solution ของการอบรมพนักงานในการขับรถเรื่องการขับประหยัดน้ำมันความปลอดภัย เราจัดอบรมกันทุกปีนะครับดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับอุบัติเหตุลดลงเยอะมากนะครับ ทำให้บริษัทลดต้นทุนในการขนส่งได้เยอะมากๆเลยครับผมขอเชิญชวนนะครับหากคุณต้องการรถบรรทุกที่คุ้มค่ากับธุรกิจของคุณ ISUZU คือตัวเลือกที่ดีที่สุดครับมีศูนย์บริการ ครอบคลุมทั่วประเทศและยังมีอะไรทางเลือกราคาประหยัดซึ่งช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงได้มากๆเลยครับ
Isuzu.